สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณนะครับวันนี้ผมจะขอทำนายดวง สำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะครับจะเป็นการวิเคราะห์ดวงประจำเดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับท่านที่เกิดในราศีพฤษภครับได้แก่ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าราศีพฤษภนะครับในเดือนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราก็ติดตามกันนะครับก่อนอื่นผมขอสวัสดีปีใหม่นะครับชาวราศีพฤษภและแฟนคลับทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเดือนมกราคมนะครับเดือนแรกของปีนะครับปีนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับสำหรับ ท่านที่เกิดราศีพฤษภมากๆนะครับจะเป็นเดือนที่จะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอะไรต่างๆเนี่ยในหลากหลายด้านครับทั้งเรื่องการงานการเงินและความรักนะครับทุกอย่างจะก้าว เดินเขาเรียกเขาเรียกว่าทุกอย่างที่คุณเดินเนี่ยจะส่งผลกับชีวิตในระยะยาวนะครับเดือนนี้จะนำพาคุณไปสู่เส้นทางไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันได้เลยนะครับแต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกอย่าลืมครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ ของทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆรับพลังงานดีๆรับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนนะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายคลิปนะครับท่านไหนที่ต้องขาดกำลังใจนะครับอยากเจอสิ่งดีๆพลังงานดีๆรอได้เลยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับหลายคนก็มีทักมาสอบถามผมนะครับอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของทางช่องนะครับอยากจะสนับสนุนทางช่องนะครับต้องบอกเลยนะครับว่า มาถูกทางแล้วนะครับท่านสามารถสนับสนุนผมได้ง่ายนิดเดียวนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับกดคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแค่นี้ก็เป็นการ สนับสนุนแล้วนะครับหรือหากท่านไหนที่มีการซื้อสินค้าออนไลน์เป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็สามารถกดที่คลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับผมได้ปักตะกร้าสินค้าไว้นะครับก็สามารถซื้อสินค้าที่ท่านจำเป็นต้องซื้อจำเป็นต้องใช้ได้เลยนะครับแต่หากท่านแบบไม่มีสินค้าที่จำเป็นนะครับผมก็แนะนำให้นำเงินไปดูแลคนที่เรารักนะครับดูแลบิดามารดาคุณพ่อคุณแม่ให้กินอิ่มนอนหลับจะดีกว่านะครับแต่หากท่านไหนอยากกดขอบคุณเลยนะครับก็กดที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับจะมีคำว่าขอบคุณอยู่สามารถกดที่ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็มารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ ดวงด้านการงานนะครับเดือนนี้ผมบอกเลยว่าคุณต้องเผชิญนะครับกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานเนี่ย มากๆนะครับ คุณอาจได้รับมอบหมายงานใหม่ หรือมีโอกาสนะครับได้เข้าร่วมโปรเจกต์สำคัญสำคัญนะครับ โปรเจกต์ที่ได้เข้าร่วมเนี่ยนะครับ คุณต้องใช้ทักษะและความสามารถอย่างเต็มที่นะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นโอกาสนะ เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการที่คุณจะได้แสดงศักยภาพนะครับ และจะนำไปสู่ความก้าวหน้าในอนาคตได้นะครับ แต่จงระวังนะครับในเรื่องของความกดดันจากการทำหน้าที่นะครับ อันนี้ก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพจิต พยายามจัดสรรเวลาให้ดีนะครับ หากคุณกำลังมองหางานใหม่เนี่ยนะครับ ช่วงปลายเดือนก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสสำเร็จสูงนะครับ ในการที่จะหางานใหม่ แต่ถ้าใครที่อยากจะมุ่งมั่นนะครับ ลุยนะครับ ก็ลองทำตามที่ผมแนะนำ ผมเชื่อว่าท่านจะผ่านมันไปได้นะครับ ส่วนดวงด้านการเงินนะครับ เดือนนี้การเงินของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับ ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ รายได้ประจำยังคงมั่นคงนะครับ และมีโอกาสได้รายได้เสริมเนี่ยจากงานพิเศษเข้ามาด้วยนะครับ บางคนก็อาจจะได้รับจากการลงทุนเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ต้องระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความบันเทิง หรือการซื้อสินค้าสิ่งของอะไรต่างๆที่มันฟุ่มเฟือยจนเกินไปนะครับ เพราะอาจกระทบต่อเงินเก็บคุณในระยะยาวได้นะครับ การวางแผนการเงิน จะช่วยให้คุณนะครับสามารถจัดการอะไรบางอย่าง จัดการเรื่องของการเงินเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ การวางแผนการเงินมันทำได้หลายแบบหลายวิธีนะครับ ก็ลองศึกษาค้นคว้านะครับทาง Google ดูได้นะครับ แต่หากท่านไหนนะครับอยากปรึกษาก็ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญคนที่เก่งคนที่เข้าใจในเรื่องของการวางแผนการเงินมากกว่าเราได้นะครับผม ส่วนดวงด้านความรักนะครับ คนโสดครับ คนโสดนะครับ โอ้โห เดือนนี้คุณอาจจะได้พบกับคนที่น่าสนใจมากๆนะครับ จากการทำงานนะครับ หรือทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนี่แหละนะครับ ใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันให้ดีๆนะครับ อย่าด่วนตัดสินใจนะครับ เพราะว่าความสัมพันธ์ ที่เริ่มต้นอย่างมั่นคงเนี่ย มันจะส่งผลที่ดีในระยะยาวนะครับ แนะนำนะครับให้เขาเรียกว่า ถ้าถ้าเจอที่ใช่นะครับ ให้คบหาดูใจแค่หนึ่งคนนะครับ ดูใจแค่คนเดียว เลือกดีๆ แล้วก็ศึกษาดูใจกันไป อย่าศึกษาดูใจหลายคู่นะครับ ถ้าถ้าเดือนนี้นะครับ ถ้าคุณเลือกแบบว่า เฮ้ย เดี๋ยวขอทดลองดูก่อน ว่าแต่ละคนเนี่ย คนไหนจะเข้าเราได้วะ อะไรเงี้ยครับ ไม่แนะนำนะครับ เดือนนี้ผมไม่แนะนำอันตรายมากๆนะครับ ก็ขอเตือนไว้ สั้นๆประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่มีคู่นะครับ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคุณและคนรักเนี่ยค่อนข้างราบรื่นนะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรม หรือวางแผนอนาคตร่วมกันเลยนะครับ แต่ก็ควรใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่ามองข้ามเป็นอันขาดนะครับ เขาบอกว่าความรักเนี่ยจริงๆก็ต้องการความใส่ใจเนาะซึ่งกันและกันเนี่ยบางทีถ้าเราไม่ได้ใส่ใจกับคู่รักเนี่ยนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยคุณจะมองข้ามนะครับแล้วความรักคุณเนี่ยมันจะเฉยชามันจะไม่หวานชื่นมันจะไม่ตื่นเต้นอะไรอีกต่อไปนะครับ สุขภาพพลานามัยนะครับเดือนนี้ต้องบอกเลยว่าสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องของอาการเหนื่อยล้า จากการทำงานที่หนักจนเกินไปนะครับ หรือจากการเดินทางไกลเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องควรหาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับ แบ่งเวลามาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับ จะช่วยเสริมพลังงานให้คุณพร้อมลุยกับทุกสถานการณ์ที่คุณจะต้องเจอในเดือนนี้นะครับ ส่วนเคล็ดลับเสริมดวงนะครับ เดือนนี้คุณควรทำบุญนะครับ ด้วยการถวายเทียน ถวายน้ำมันตะเกียงนะครับ หรือร่วมบริจาคให้กับองค์กรการกุศลที่เกี่ยวกับการศึกษาและก็เด็กนะครับ จะช่วยเสริมดวงด้านการงานและการเงินให้คุณรุ่งเรืองนะครับ นอกจากนี้คุณควรสวดมนต์นะครับ บทชินบัญชรเพื่อเสริมความมั่นคงในชีวิตให้คุณได้เป็นอย่างดีมากๆนะครับ แต่แน่นอนผมก็ย้ำมาทุกคลิปนะครับ การที่เรานะครับจะออกแบ่งปันเงินอะไรต่างๆเนี่ยไปทำความดีนะครับ ไปขอพรที่ใดสักแห่งหนก็ตามนะครับ ผมอยากให้คุณย้อนกลับมาดูแลคุณพ่อคุณแม่บิดามารดานะครับ ครอบครัวให้กินอิ่มนอนหลับนะครับ คุณพ่อคุณแม่ในสำคัญเลยต้องกินอิ่มนอนหลับมีความสุขนะครับ Happy Ending นะครับ แล้วคุณก็ขอพรจากท่านเป็นพรแรกของปีใหม่ก็ดีมากๆด้วยนะครับ พรนี้นะครับจะส่งผลให้คุณสำเร็จนะครับ ทำอะไรก็แคล้วคลาดปลอดภัยรุ่งเรืองแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วคุณเหลือเงินนะครับ จากการดูแลคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็แบ่งปันออกมาทำบุญทำทานนะครับ ตามที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็สวดมนต์ภาวนานะครับ สวดมนต์ภาวนาขอพรตามที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตามที่คุณเคารพนับถือนะครับ อย่างนี้นะครับคุณก็จะสำเร็จมรรคผลนะครับ เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับ พลังอะไรบางอย่างเนี่ยก็จะเกื้อหนุนชีวิตคุณให้ราบรื่นนะครับ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเตือนคุณเลยนะนะครับ เดือนนี้นะครับ ความสำเร็จของคุณเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความตั้งใจนะครับ และการวางแผนอย่างรอบคอบนะครับ คุณอย่าประมาทเป็นอันขาดนะครับ อย่าปล่อยให้ความขี้เกียจนะครับ มาครอบงำตัวคุณได้นะครับ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่คุณหวังเนี่ยมันจะกลายเป็นจริงได้อย่างง่ายดายนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ทุกคนทุกท่านเคารพนับถืออำนวยอวยชัยนะครับ อวยพรให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จครับ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน สาม วัน เจ็ด วัน ที่สำคัญผมขอให้คุณและครอบครัวครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ อย่าเจ็บอย่าจน ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ